เออรู้สึกทีม Pub It นี่จะมีชาวต่างชาติมาด้วยสามคนนะฮะ จริงๆ ตอนแรกรายการเราตั้งตั้งใจว่าจะเป็นรายการสำหรับ คนไทยโดยเฉพาะนะครับ ทีนี้ผม ลืมเขียนกฎไว้ว่ารับเฉพาะคนไทยฮะ มันก็เลย เกิดผิดพลาดฮะ เพราะเมื่อ ตอนนี้เราก็ต้องรอทางทีม เอ่อ Bullet of Destiny นะครับ เอ่อ Facebook มาบอกทางผมว่าประมาณ เอ่อ ห้าถึงสิบ นาทีนะฮะ แต่ก็บอกเขาไปแล้วล่ะว่าถ้าสองทุ่มสิบห้าแล้วเนี่ยว่าเขายังไม่มา หรือว่าไม่ได้เข้ามาเลยเนี่ย ทางพับอิดฮะ ก็มีสิทธิ์ที่จะขอใช้สิทธิ์ชนะบายได้ทันทีนะ ต้อง ต้องตรงต่อเวลานิดนึงครับ สำหรับการแข่งขัน
สวัสดีครับชาว เอฟ พี เอส Thailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่น จะเอาจอ ตัวท็อปของ BenQ นะตอนนี้นะผมนั่นคือ BenQ สองเจ็ด เอ็ก แอล สองเจ็ดสองศูนย์ ใช่หรือเปล่าวะ ดูก่อน ใช่ เอ็ก แอล สอง สองเจ็ดสองศูนย์ ที ซึ่งตัวเนี้ยแต่ก่อนรุ่นนี้เคยเป็นตัวท็อปแต่มันจะ เป็น ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับผม แต่ตัวเนี้ยเขามี ยี่สิบเจ็ด นิ้วมาแล้วนะผมมาใหม่ ยังไม่ได้แกะเลยลงเรือมา แบบเพิ่งลงเรือมาสดๆเลยนะครับผม กล่องมันค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะฮะ นี่ฮะอึ๊บเดี๋ยวเอียงให้ดู หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ เอฟ พี เอส นี่เขาทำมาให้เฉพาะเว็บไซต์ เอฟ พี เอส Thailand นะครับผม ไม่ใช่ มันเหมาะสำหรับการเล่นเกม เอฟ พี เอส นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น Smart Scaling นะครับผม อันนี้จำไม่ได้ละ ส่วนนี้ Back Equalizer นะครับผม อันนี้เป็น S Switch นะครับผม Switch ที่มันเป็นรีโมทนะฮะ ส่วนอันนี้คือปรับขึ้นลงได้นะฮะ โลโก้ ไอ อี เอ็ม หราเลยนะครับผม โลโก้ ไอ อี เอ็ม หราเลย สุดยอดทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน ซึ่งได้ข่าวมาว่า ไอ อี เอ็ม จะจัดในไทยเร็วๆนี้นะฮะ จากที่แว่นทราบมาล่าสุดนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นธรรมดาทั่วไป Sense Eye แอล อี ดี รองรับ Windows แปด นะครับผม ใช้กับแว่นตาสามมิติ NVIDIA ได้นะครับผม แล้วก็อะไรเนี่ย มี เอช ดี เอ็ม ไอ โอเค ช่างมัน สเปคคร่าวๆนะ มันจะเหมือนตัว ยี่สิบสี่ นิ้ว แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่มันจะแค่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วใหญ่ขึ้นมานะฮะแว่นขออนุญาต unbox นะ คู่มือแล้วก็แผ่นเขาเขียนว่ามี manual มี driver อะไรประมาณนั้นไม่ค่อยได้ใช้หรอก อันนี้ก็เป็นถุง ถุงที่แบบ แกะแม่งเลย ถุงแบบกันกันฝุ่นเวลาเล่นเสร็จอะไรเนี้ยก็จะครอบ ครอบไว้ อ่าไม่ใช่ถุงเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผ้าคลุมแล้วกันเอาง่ายๆ ใหญ่มาก หยิบขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นอ่าสวิชนะครับผมสวิชนี่ นี่ฮะ ก็หน้าตาเหมือนรุ่นยี่สิบสี่นิ้ว นะฮะ เอาไว้ข้างซ้ายหรือข้างขวาตรงฐานก็ได้นะครับผมนี่ รุ่นนี้จะเด็ดตรงที่มันมันมันปรับ ปรับแต่ง customize อะไรได้ที่สวิชเลยไม่ต้องไปกดที่ข้างหน้าจอแต่กดข้างหน้าจอก็ได้นะฮะ นี่อะไร อืมอืมอืม อันนี้เป็นสาย ยู เอส บี นะฮะ แกะแม่งเลย สาย ยู เอส บี ซึ่งน่าจะใช้เสียบเอาไว้ใช้กับ hub ยู เอส บี hub ในจอนะผมต่อจากจอแล้วก็ต่อเข้ากับเมนบอร์ดอีกที ยู เอส บี ครับผม สายนี่ อ่า ดี วี ไอ ซึ่งเป็น ดี วี ไอ แบบ Dual ดี วี ไอ ครับผม สามารถใช้งาน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้ สาย ดี วี ไอ ในสถานเนี่ยจะมีซิงเกิลแบบแบบซิงเกิลกับแบบ Dual ถ้าแบบธรรมดาที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฮิร์ตซ์ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์เนี่ยจะเป็นซิงเกิลถ้าใครใช้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วใช้สายซิงเกิล จะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไม่ได้ อันนี้เป็นความรู้นิดหน่อยฮะ ต้องเป็นสาย Dual Dual ดี วี ไอ นะครับผม อันนี้ก็เป็น D-sub นะฮะ D-sub ไปเป็นสายสีน้ำเงินนะครับผม D-sub ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไม่ได้นะวัยรุ่น ส่วนนี้ก็จะเป็นสาย ยังไงก็ต้องแกะเนี่ย
No.
อะแดปเตอร์ นี่ สายไฟแล้วกันสายไฟง่ายๆเลยเอาบ้านอะแดปเตอร์นะครับ วาง หมดละ นี้ก็พอออกมาก็จะเป็น ฐานจอ นะฮะ ฐานจอ วางไว้อืม นี่อะไร นี่ก็เป็น ขาตั้งจอ นะฮะ ขาตั้งจอซึ่งสามารถ ปรับขึ้นลงได้นะ ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง install ก่อนและส่วนนี้ก็จะเป็นที่ห้อยหูฟังแขวนหูฟังอยู่ด้านหลังของจอฮะ โอเค นี่ unbox กันก่อน ยกขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะฮะ ก็จะเป็น ทีเด็ดเลยอันนี้ ตัวจอ สองเจ็ดสองศูนย์ ตัวนี้ นี่ฮะ โอ้ ใหญ่มาก ขออนุญาตแกะครับ แกะมาก็เจอโลโก้ NVIDIA ว่าสามารถใช้งาน แว่นสามมิติของ NVIDIA ได้เนี่ยเห็นเขียวๆดำๆตรงนี้นะครับผม ขออนุญาตแกะนะฮะนี่แกะกล่องให้ดูสดๆนะครับผม อ่ะ โว้ ก็มีรูปอีตาฮีตันเหมือนเดิมนะฮะใครเล่น Counter Strike น่าจะรู้จักนะฮีตันตอนนี้ก็ทำทีม นินจาปจิมาสปจิมาสอะไรนะ ปิจมาสอ่านิปนั่นเองนะฮะโลโก้ของทีมนิปนะฮะซึ่งตอนนี้แชมป์เคาน์เตอร์โกรัวๆนะครับผมแปะไว้ก่อนแล้วกัน ข้างหลังก็ เป็น โลโก้ BenQ นี่แกะเลย ตรงนี้ก็จะเป็น plate ใส่ นะฮะ
Knife, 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 please. Knife, knife, knife.
อย่าใช้ไมค์ในเกมสิ
Oh, oh, I'm sorry.
บี โอ ดี ใช้ใส่ทีมทีม name ด้วยฮะ team tag ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยกดพิมพ์หน่อยเว้ย
ไม่เป็นไรครับ
จุด R จุด R
ไม่ไม่ฮะเดี๋ยวผมจะ run เซิร์ฟเวอร์ให้เดี๋ยวรอความพร้อมก่อน ความพร้อมไม่เลย
โอเคฮะ
โอเคฮะเดี๋ยวมีดกันที่ A ยาวนะครับเพื่อเลือก map พร้อมยังเอ่ย
อะไรคือ อะไรคือเอลเข้ามาด้วยจาก จากแต่แอลลอง
ครับ
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่
ทางพับอิดพร้อมไหมฮะ ฮัลโหลพับพับอิดพร้อมไหม
พอมาพอมา
โอเค บี โอ ดี พร้อมนะ
ตามมาตามมา
พอมาครับ
<laughs> โอเคครับ ทีมพับอิดก็รู้สึกจะมีชาวต่างชาติมาสามคนนะฮะ เนี่ยปิงร้อยกว่าแล้วก็จะมีขึ้นไปสองร้อยสามร้อยด้วยนะจริงๆจริงๆทัวร์นาเมนต์นี้หรือการแข่งขันเนี้ยมัน ไม่ได้สร้างมาเพื่อรองรับชาวต่างชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลืมเขียนกฎลงไปว่ารับเฉพาะคนไทยฮะมันก็เลย ต้องต้องปล่อยให้เป็นไปครับเมื่อเขาสมัครมาแล้วก็ต้องเล่นนะ และเป็น บี โอ ดี ฮะที่ เปิดไปได้ก่อนหนึ่งตัว อ่า เหลือสามครับ เหลือสองฮะพับอิดเหลือหนึ่งฮะ อ่ะเรียบร้อยครับ เป็น บี โอ ดี ได้เลือกแมปนะฮะ แมปอะไรเอ่ย บี โอ ดี
ดัตทรูครับดัตทรู
แบบ ฝั่งไหนก่อนนะฝั่งไหนก่อน
เดี๋ยวมีเลือกฝั่งอีกทีนะครับ
ก็มีเลือกฝั่ง
พร้อมยังเอ่ย
พร้อมครับพร้อมมา นี่เลือกอะไรเนี่ย
ครับ อิดเหลือแค่สองคนครับ เหลือหนึ่ง แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> และเจ็บแล้วด้วยครับ
หนึ่ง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 อย่ายุ่ง
ไม่รอดนะ
นบ
บี โอ ดี เลือกที่จะเป็นโจรก่อนนะ
แอดมินอยู่เปล่า
ครับ พร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วเริ่มเลยนะ
ขอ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 พอดไว้แป๊บนึงขอได้แป๊บนึง
ยังครับ ยังไม่เริ่ม
อ๋อโอเคฮะ
ทางทีมพับอิดจะสู้ไหมเอ่ย หรือว่าจะใช้สิทธิ์แพ้บายก็ได้นะฮะ เล่นไหวไหมจริง แล้วรู้ ปิง ขึ้นห้าร้อยเลยฮะ บางที นี่ฮะ <laughs> มีหยุดมีกว่าจะได้ยิงฮะ อืม แล้วรู้สึกจะทำให้เซิร์ฟกระตุกไปด้วยหรือเปล่าฮะ หรือว่าผมเป็นคนเดียว
คนไทยกว่านี้
โอเคฮะ
ปิงสองร้อยนี่คนไทยกว่านี้
โอเค พร้อมยัง เริ่มเลยเปล่า
โอเค พร้อมฮะ Yes
ไปดูไหม
ต้อง reset map ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้เล็ก ไอ้เล็กโกส่งลิงก์มาไอ้แอดมินก็ได้ส่งลิงก์ดูหน่อยขอดูแข่งเนี่ย
ไม่ทันแล้วฮะ ขอเริ่มแข่งก่อนนะ
ลงไม่ทันละก่อนเริ่มแข่งก่อนนะ
อ่า
โอเคฮะ ได้เริ่มสักทีคู่นี้โอ้ ปัญหาเยอะฮะ คุยกันไม่ลงตัวฮะ มี ทางนู้นเขา ปิงเยอะนะ เขาก็โวยวายมา แล้ววิ่งเอยาวมาสามคนนะ โอ้ย ยิงกันนานมากแล้ว เอ แอล ขึ้นพร้อมกัน แล้วบอมดอก ยังมีลุ้นฮะ พับอิด แล้วเก็บมาได้ฮะ โอ้โห ระวังหวัดเสียวเหลือเกินฮะ จะไปได้ไหม เอยาว โอ้โห โอเคฮะ <laughs> อ่าแล้วออกบีเร็วเลยฮะ แล้วยำยำเก็บไปได้หนึ่ง สี่ต่อสามครับ ได้วางบอม โอ้โห แล้วยิงสวยเลยฮะ เกินฮะยำยำ แล้วโดนเก็บไป เหลือคนเดียวฮะ ไม่รอด สองต่อศูนย์ฮะ และเรื่องที่จะวิ่งยาวเร็วฮะ ซื้อปืนกลเบามาซะส่วนมากฮะ แล้วเป็นสไนเปิดไปตามด้วยปืนกลเบาฮะ เอแตก ไม่รู้จะบอกเขายังไงดีฮะ บี โอ ดี ก็ยังเล่นเร็วอยู่ฮะ แล้วขึ้น เอ แอล มา โอเค ผมคงต้องปรับแพ้ทาง ทางพับอิดแล้วล่ะฮะ
เอา
จะขอปรับแพ้ ทีมพับอิดเลยนะฮะ เรื่องมารยาทนะฮะ แล้วก็ความพร้อมด้วย หลายๆอย่างนะ
นาย
ก็ ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมาก น่าจะรู้ตัวนะ ครับ
ออกออกเลยนะครับ
ครับ วี โอ ดี ก็ชนะผ่านเข้ารอบเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ไม่สนุกเลยครับ
ครับผม
อดเล่นเลย โอเคครับ
มายิงกันก่อน
ก็เนี่ยฮะ พาเซ็งกันปะ เฮ้อ นะ ไงก็เดี๋ยวเรารอดูคู่ต่อไปฮะ เป็นคู่ระหว่างฟูบากับทุลักทุเลอีสปอร์ตนะ สามทุ่ม คู่นี้ก็ถือว่าแบบ มาให้ดูขำๆ พัก พักสมองกันบ้างฮะ <laughs> แล้วเราไปดูคู่ใหญ่คู่หน้านะ โอเค เจอกันครับ สามทุ่มนะ